แต่ผมว่า ไอยาขวดเนี่ย ถ้าสมมติว่าแพงถ้าตีเฉลี่ยแล้วกัน
ครับ
วันเท่าไหร่
ครับ
แล้วขวดนึงกินเกือบเดือน
ครับ
แล้วซื้อชีวิตของพวกเราอ่ะ ชีวิตของเรามีค่ามากอ่ะ
โอ้ สุดยอด
ใครใครใครก็ไม่ไม่อยากจะเสียคนในครอบครัวไป
ครับ
ผมถึงว่า สมมุติว่ายาขวดนี้ราคาเป็นหมื่นผมก็ซื้อ ผมยอมรับยอมรับมากเลยแล้วผมก็ฝากไปแล้วคนที่อย่าไปคิดว่ายามันแพงคิดว่าชีวิตของเราลูกเรา ครอบครัวเราถ้าขาดเราไปสักคนอะไรจะเกิดขึ้น
ชื่อปนัดดาค่ะ
คุณพี่ปนัดดาบ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่วังหงส์อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับเห็นว่ามีปัญหาสุขภาพก่อนที่จะมาดื่มสมุนไพรหวงจือของเราเนี่ยมีปัญหาสุขภาพเป็นโรคอะไรมาก่อนที่ หนึ่งกระดูกพรุน
ไต อ่ะ
สองคือโรคไต
ภาวะไตไตคือ ใกล้จะฟอกแล้ว
ไตคือไตวายคือใกล้จะฟอกแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
เราเดินได้ไหม
เดินไม่ได้เลย
ตอนตอนแรกไม่ได้เลย
เดินคือไปคลินิกไปรักษาเนี่ยเดินไม่ได้
ไอไอตอนนั้นยังพยุงอยู่
พยุงอยู่ครับ
นะ แล้วหลังจากนั้นยิ่งยิ่งไปยิ่งไปแล้วก็
สุด
ทรุดจน เดินไม่ได้เลยนอนและกระดุกกระดิกไม่ได้
โอ้ กระดุกกระดิกไม่ได้เลยก็ต้องนอนอยู่ที่บ้าน
นอนอยู่ที่บ้าน
นานไหมครับนอนอยู่ที่บ้าน
สองปี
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 ครับผม
คราวนี้ เราเดินไม่ได้สองถึงสามปี ดื่มไปกี่วันเราถึงเดินได้
ดื่มไปขวดที่สองเริ่มไตนะ
นี่นี่คือสามปีนี่เราเดินไม่ได้แต่พอดื่มไปขวดแรกเกือบจะหมด
อ่า
ค่ะ
แล้วขยับเขยื้อนตัวได้
ครับ
แต่ยังไม่แข็งแรง
ยังไม่แข็งแรง
ยังยังยังไม่แข็งแรง
หมายความว่าลงจากบ้านได้
ลงได้
เคลื่อนไหวได้
ครับ
เริ่มมีความมั่นใจไหมครับตอนนั้น
ก็มั่นใจค่ะมั่นใจเต็มที่เลยค่ะ
เกือบหมดขวดอาการเริ่มพัฒนาดีขึ้น แล้วหลังจากนั้นซื้อขวดที่สอง
ครับผม
ขวดที่สองเป็นยังไงคุณพี่
ขวดที่สองก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
มากเลย
ครับ
คือจะเริ่มเดินเลยเริ่มเดินแต่ยังใช้สี่ขาอยู่
อ๋อใช้ walker อยู่
ใช่ใช้ walker อยู่
ครับ
แล้วทีนี้หลังจากนั้นไม่นานอ่ะ ปั่นจักรยาน
ขวดที่สองนี่ปั่นจักรยานแล้ว
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานค่ะ
โอ้
ไอ้ที่ขวดที่สามคือผมจะให้เน้น
เริ่มหัดหัด
ครับพูดง่ายๆคือขวดที่สองร่างกายดีขึ้นหมอไม่ตกใจเลยครับ
ครับ หมอเขาถามว่า
ครับ
ไปกินยาอะไรมา ผมไม่บอก
ครับคราวนี้ คุณพี่ครับหน้าตาสวยอย่างนี้ป่วยมาสามปีแล้วเดินไม่ได้เนี่ย ตอนนี้ดื่มไปขวดที่สาม
ครับ
ขวดที่สามร่างกายดีขึ้นอยากฝากอะไรว่าถ้าเขาเจ็บเขาป่วยคนที่เขามีปัญหาสุขภาพเนี่ยฝากเขาหน่อยให้มาดื่มยาเรา
ครับ ผมขอแนะนำเลยนะครับว่าจริงๆแล้วกับตัวผมเองเนี่ยไม่เคยเชื่อเรื่องสมุนไพรจริงๆให้ตาย ผมจะไปหมอมั่งอะไรมั่งและทีนี้ถ้าไม่เจอกับครอบครัวของตัวเองเนี่ยผม ไม่เชื่อเลย ผมเอามาให้แฟนกินเนี่ย รู้สึกอะไรก็กระเตื้องดีขึ้นหมด ผมก็ไม่รู้จะทำอะไร ให้ไปสิบห้าให้อ่ะ
ครับ
ผมต้องทิ้งนี่นะคือคือถ้าถามว่ายาตัวนี้ แพงไหมชาวบ้านเขาบอกว่าแพงแต่ผมว่า ไอยาขวดเนี่ย ถ้าสมมติว่าแพงถ้าตีเฉลี่ยแล้วกัน
ครับ
วันเท่าไหร่
ครับ
แล้วขวดนึงกินเกือบเดือน
ครับ
แล้วซื้อชีวิตของพวกเราอ่ะ ชีวิตของเรามีค่ามากอ่ะ
โอ้ สุดยอด
ใครใครใครก็ไม่ไม่อยากจะเสียคนในครอบครัวไป
ครับ
ผมถึงว่า สมมุติว่ายาขวดนี้ราคาเป็นหมื่นผมก็ซื้อ ผมยอมรับยอมรับมากเลยแล้วผมก็ฝากไว้แล้วคนที่อย่าไปคิดว่ายามันแพงคิดว่าชีวิตของเราลูกเรา ครอบครัวเราถ้าขาดเราไปสักคนอะไรจะเกิดขึ้น ผมเน้นตรงนี้ผมดูแลคือครอบครัวของเราเนี่ยถ้าเราดูแลกันดีๆเนี่ยมันจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากอโรคยาปรมาลาภา ถ้าไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐแต่มันหาได้น้อยมากเลยคนเราครับและที่ผมพูดเนี่ยผมขอสาบานได้เลยว่าถ้ากระผม มีใครก็ตามมาจ้างผมพูดประโยคนี้ขอให้ผมมีอัน เป็นไปภายในสามวันเจ็ดวันผมประสบกับตัวเองครับขอฝากไว้แค่นี้ครับ
สา